มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ในหลวงพระราชินี เสด็จในการทรงประกอบพิธีสังเวยพระป้าย พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พระบรมราชินี เสด็จออกพร้อมด้วย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดา ในการทรงประกอบพิธีสังเวยพระป้าย ทรงเผากระดาษเงินกระดาษทอง เนื่องในเทศกาลตรุษจีน ประจำปี 2565 ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต กรุงเทพมหานคร ขอทุกพระองค์ทรงพระเจริญ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ